Shrinking Man เหรอ
อัศจรรย์มนุษย์ย่อส่วน มาเป็นหนังฝรั่งเศส
ไม่ใช่ Downsizing ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เป็นหนังฝรั่งเศสนะ แล้วก็รีเมคมาจากผลงานคลาสสิกในยุคที่ ซี จี ยังไม่ดีมากในยุคนั้นเป็นหนังขาวดำเลย แต่คราวนี้เนี่ยก็คือการปรับโฉมใหม่ สู่ยุค สองพันยี่สิบห้า Shrinking Man อัศจรรย์มนุษย์ย่อส่วน
โอเค
สำหรับหนังเรื่อง The Shrinking Man อัศจรรย์มนุษย์ย่อส่วนเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะมีคนสนใจดูมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าโอเค ตัวอย่างมันเหมือนจะโฆษณาให้รู้สึกเหมือนเป็นหนังผจญภัย เมื่อตัวละครเอกของเราเนี่ยโดนย่อตัวเล็กลงแล้วต้องผจญภัยกับสิ่งต่างๆรอบตัวนะ ก็เลยอยากลองเหมือนกัน ไม่ได้รู้จักโปรเจกต์นี้สักเท่าไหร่ละกันนะ แต่ว่าภาพลักษณ์อะไรบางอย่างรวมถึงตัวอย่างหนังแล้วก็นักแสดงนำนะ ก็น่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่า Jean Dujardin เนี่ยอาจจะเรียกชื่อผิดนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ชื่อเป็นภาษาฝรั่งเศสอาจจะเรียกไม่ถูก เป็นหนึ่งในนักแสดงที่เขาเรียกว่า one hit wonder เหมือนกันนะ เขาเคยได้ออสการ์มาแล้วนะ
อ๋อเหรอ
จากหนังเรื่อง The Artist เมื่อตอนปี สองพันสิบสอง และหลังจากนั้นก็เงียบไปเลย
หายไปเลยเงี้ยเหรอ
<laughs> หายไปเลย กี่ปีแล้วอะตั้งแต่ The Artist อะคือเขาเป็นนักแสดงฝรั่งเศสไง มีหนังฮอลลีวูดบ้างแหละ แต่ก็เรียกว่าเงียบๆไปเหมือนกันนะ เพราะว่าหลายๆเรื่องที่เป็นหนังฮอลลีวูดก็ไม่ค่อย work ไม่ประสบความสำเร็จ ส่วนใหญ่ก็เลยยังเป็นหนังฝรั่งเศสอยู่ อาจจะไม่มีคนรู้จักสักเท่าไหร่ แต่เราสนใจลองดูแล้วกันว่าตัวหนังมันจะมีอะไรมากกว่าที่เห็นภาพลักษณ์หรือเปล่านะ ซึ่งเนื้อเรื่องของเรื่องนี้เนี่ยอัศจรรย์มนุษย์ย่อส่วนเนี่ยนะ ขอเรียกชื่อไทยละกัน มันก็พูดถึงพอลซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวของครอบครัวหนึ่งและกันมีลูกสาวคนหนึ่งและก็ภรรยาอยู่ด้วยกันนี่แหละ มีงานเป็นคล้ายๆบริษัทออกแบบต่อเรือ เรียกว่าอาจจะไม่ได้ราบรื่นมาก มีปัญหาบ้างเรื่องการเงินเรื่องการจัดการอะไรต่างๆเนี่ย แต่ก็ไม่ได้วุ่นวายมากก็คือชีวิตก็เรียบง่ายนะ และอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยหลังจากเขาไปว่ายน้ำออกกำลังกาย เขาก็เจอปรากฏการณ์แปลกๆบนท้องฟ้า แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากกลับบ้านมา แต่หลังจากนั้นไม่นานกลายเป็นว่าร่างกายเขาเนี่ยเริ่มหดเล็กลงโดยไม่มีคำอธิบายเลยนะ ไปหาหมอก็แล้ว จะหาคำตอบทางวิทยาศาสตร์ก็ไม่ได้ ทำทุกทางก็ไม่สามารถจะหยุดยั้งการย่อขนาดลงอย่างต่อเนื่องได้ จนเหลือความสูงแค่ไม่กี่เซนน่ะ คือตอนที่เขาย่อลงมาเนี่ยก็ยังอยู่กับครอบครัวนะ พยายามจะประคองชีวิตคู่ไป พยายามจะหาวิธีรักษาโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย จนเขาเหมือนจะท้อแท้แล้วล่ะ แล้วอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยดันเกิดเรื่องอีก เจ้าแมวตัวป่วนประจำบ้านเนี่ยคล้ายๆว่าพอเจ้านายตัวเล็กลงก็โดนเล่นงานประมาณนั้นนะ กลายเป็นว่าเขาเนี่ยตกลงไปอยู่ในห้องใต้ดินของบ้านตัวเองนี่แหละ แล้วก็พอตัวเล็กลงแล้วเสียงก็คือไม่ดังเท่าเมื่อก่อน จะเรียกขอความช่วยเหลือก็ไม่ได้ ก็เลยติดอยู่ห้องใต้ดินจนทุกคนคิดว่าเขาเนี่ยตายไปแล้วหรือหายไปหาไม่เจออะไรเงี้ย ก็ ขายบ้านไปทำให้เขาเนี่ยติดอยู่ตรงนั้นน่ะต้องเอาตัวรอดจากสิ่งแวดล้อมที่โหดร้ายจากสัตว์ภายในบ้านที่ไม่เคยคิดว่าจะเป็นภัยอ่ะอย่างเช่นแมงมุมอย่างเช่นมดอะไรพวกนี้กลายเป็นว่าสิ่งแวดล้อมเหล่านั้นอ่ะน่ากลัวหมดเลยกลายเป็นภัยคุกคามที่เขาต้องเอาตัวรอดหนีให้ได้แล้วก็มีความหวังที่จะมีชีวิตรอดเพื่อจะกลับไปหาลูกหาเมียให้ได้นะนี่ก็คือเนื้อเรื่องของ The Shrinking Man อัศจรรย์มนุษย์ย่อส่วนคือหนังเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะว่ามันไม่ใช่หนังที่ขายความเป็นหนังแอคชั่นผจญภัยหนังมันคือหนังดราม่าปรัชญาชีวิตเลยนะตอนแรกเราดูเราก็คาดหวังว่ามันจะเป็นหนังแอคชั่นผจญภัยนะด้วยภาพลักษณ์ด้วยตัวอย่างที่เราเห็นเนี่ยโอ้โหสู้กับแมงมุมสู้กับยุงสู้กับมดโน่นนี่นั่นน่าตื่นเต้นดีเหมือนกันนะแค่เจ้าแมวตัวหนึ่งที่เคยเป็นสัตว์เลี้ยงเข้ามารังควานคุณเนี่ยก็น่าจะเป็นความสนุกได้แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าพอนั่งดูไปก็เริ่มสัมผัสได้ว่าหนังไม่น่าจะมาแนวนั้นแหละเริ่มต้นมามันก็พูดถึงความเป็นดราม่าชีวิตครอบครัวก่อนเลยอาจจะไม่ได้เยอะมากนะแต่ก็คือหยดหยอดทุกสิ่งทุกอย่างไว้พอเริ่มตัวเล็กลงเนี่ยมันก็ไม่ไปทางแอคชั่นผจญภัยนะพาดพิงไปถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยซ้ำไปความผูกพันที่เขามีต่อภรรยาจะทำยังไงเมื่อตัวเล็กลงแล้วกับลูกสาวที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตกลายเป็นพ่อก็ไม่สามารถจะดูแลลูกได้อะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งพอหนังมันมาถึงจุดนี้เรารู้ได้เลยว่าไม่แล้วล่ะหนังไม่ใช่แอคชั่นผจญภัยแล้วล่ะหนังมันคือหนังดราม่าชีวิตเลยมันกลายเป็นการเปรียบเลยว่าตัวตนที่เล็กลงเนี่ยมันคืออะไรกันแน่อะไรเงี้ยนะซึ่งเรารู้สึกว่าถึงจุดนี้น่าจะแบ่งแยกคนดูเป็นสองกลุ่มแล้วคือกลุ่มที่ผิดหวังไปเลยรู้สึกว่าเหมือนเข้าโรงผิดอะกับกลุ่มที่พยายามจะวิเคราะห์ว่าสุดท้ายแล้วมันคืออะไรกันแน่นะซึ่งข้อดีของมันก็คือส่วนหนึ่งมันก็ยังมีภาพอันตื่นตาตื่นใจอะไรสิ่งหลายอย่างงานเทคนิคที่ดูดีอยู่นะที่คอยเลี้ยงคนดูไว้แต่อีกส่วนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นข้อด้อยคือหนังมันก็เริ่มหนักข้อไปทางดราม่ามากขึ้นวิเคราะห์จิตใจของตัวละครของพอเนี่ยลึกมากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งมันก็อาจจะขัดแย้งกันคนดูที่คาดหวังความตื่นเต้นจากฉากผจญภัยก็เริ่มหดหายไปแต่ถ้าใครที่ชอบวิเคราะห์ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวละครมันคืออะไรเนี่ยมันน่าจะเข้มข้นเรื่อยๆเหมือนกันนะคือหนังเนี่ยไม่พยายามจะอธิบายด้วยซ้ำว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรให้คนดูรู้สึกเหมือนตัวละครนั่นแหละก็คือว่าอยู่ๆก็ตัวเล็กลงถามหมอหมอก็ไม่รู้หาข้อมูลยังไงก็ไม่ได้ต้องรับสภาพมีแค่ความหวังอย่างเดียวว่าน่าจะกลับมาได้น่าจะหายได้น่าจะคืนร่างเดิมได้โน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะมีกำลังใจจากครอบครัวบ้างจากเมียจากลูกบ้างแต่พอมาตกในภาวะอันตรายสุดขีดที่ตัวเองตกไปอยู่ในห้องใต้ดินเนี่ยนะก็กลายเป็นอีกหนึ่งสภาวะที่ตัวละครต้องเผชิญหน้าการที่จะมีแรงใจต่อสู้กับสิ่งแวดล้อมต่างๆเพื่อเอาตัวรอดเนี่ยมันคือมีแค่ความหวังเท่านั้นแหละที่เป็นตัวยึดโยงจิตใจเขาให้ไม่ยอมแพ้ละกันนะแต่พอเรานั่งดูไปเนี่ยเราก็เข้าใจได้ว่าหนังมันคือการเปรียบเปรยแบบเต็มๆนะเป็นการอุปมาอุปไมยชีวิตของมนุษย์ที่เหมือนคล้ายกับว่ากำลังสูญเสียตัวตนน่ะการย่อส่วนลงเนี่ยมันไม่ใช่เหตุการณ์ไซไฟมันไม่ใช่เรื่องไซไฟ ไม่อธิบายอย่างที่บอกไม่อธิบายเลยเลย แต่พอเราคิดว่าเออถ้ามันมีการอุปมาอุปไมยไปเปรียบเทียบไปว่าการที่ตัวเล็กลงเนี่ยคุณก็เหมือนสูญเสียตัวเองอ่ะสูญเสียตัวตนควบคุมอะไรไม่ได้เลยหยุดมันไม่ได้ด้วยเล็กลงเรื่อยๆเล็กลงเรื่อยๆไม่มีใครช่วยคุณได้เหลือแต่ตัวคุณเองเท่านั้นน่ะที่จะเป็นที่พึ่งของตัวเองนะมันก็ไม่ต่างจากมนุษย์เราปกติที่แบบว่าพอถึงวัยหนึ่งคุณไม่มีกำลังมากพอแก่ป่วยขึ้นมาเนี่ยหรือระบบสังคมที่มันบีบบังคับคุณเนี่ยระบบที่แบบคุณต่อสู้ไม่ได้ระบบอะไรที่มันใหญ่กว่าตัวคุณเองมากๆเนี่ยมันก็ทำให้คุณเหมือนไร้ทางสู้อ่ะไม่มีทางที่จะแก้ปัญหามันคือความกลัวแบบทั่วไปเลยอะแต่เนี่ยหนังมันตีความไอ้ความกลัวเหล่านี้ให้เป็นภาพขึ้นมาว่าการสูญเสียร่างกายของคุณไปอะแต่มันไม่ถึงขนาดตายอะมันคือให้เห็นภาพว่าคุณมีชีวิตอยู่นี่แหละคุณยังรู้สึกตัวตนของตัวเองนี่แหละแต่ว่าคุณไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรได้นะซึ่งมันเลยอาจจะเปรียบเปรยเป็นอย่างนั้นก็ได้นะอันนี้เราคิดตามหนังมาแล้วกันก็ไม่แน่ใจว่าถูกต้องหรือเปล่านะแต่รู้สึกว่ามันอาจจะมีนัยยะแบบนั้นหรือเปล่าซึ่งตัวพอเองเนี่ยอย่างที่บอกว่ามัน set up ตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ยมันให้เห็นสภาพครอบครัวที่เป็นชนชั้นกลางที่แบบว่าทำงานอาจจะแบบไม่ประสบความสำเร็จสูงสุดอะไรเงี้ยซึ่งถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาเนี่ยมันคือการสูญเสียทั้งบทบาทหน้าที่การงานที่เขามีอยู่เขาไม่สามารถไปทำงานกับบริษัทของตัวเองได้ไม่มีอำนาจในการควบคุมลูกน้องโน่นนี่นั่นสูญเสียศักดิ์ศรีพอตัวเล็กลงแล้วอยู่ในบ้านเนี่ยจากที่เคยเป็นคนที่ดูแลลูกดูแลเมียเนี่ยกลายเป็นภาระซึ่งช่วยเหลือใครไม่ได้เลยคนอื่นก็ช่วยเหลือเขาไม่ได้ถ้าไม่ใช่หดตัวลงก็คือคนป่วยที่นอนติดเตียงอะอารมณ์นั้นน่ะแล้วยิ่งเป็นผู้ชายที่เคยเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยมันสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่ควบคุมไม่ได้ด้วยซ้ำไปแล้วยิ่งการไปติดอยู่ห้องใต้ดินน่ะมันเหมือนจับตัวละครตัวนี้โยนเข้าไปอยู่ในหลุมลึกภายในตัวเองอ่ะคือถ้าเขาอยู่ร่วมกับคนอื่นเนี่ยเขายังสามารถปรึกษาหาการปลอบใจอะไรบางอย่างให้ตัวเองได้ใช่ไหมแต่ว่าตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าพอเขาตกลงไปอยู่ในห้องใต้ดินเนี่ยเขาเหมือนโดนโยนเข้าอยู่ในหลุมที่มีแต่ตัวเองเท่านั้นน่ะสิ่งของทุกอย่างคนรอบข้างทุกอย่างไม่มีใครช่วยเขาได้แล้วมันคือตัวตนกับจิตใต้สำนึกเท่านั้นที่จะเป็นแรงผลักดันให้เขาพยายามมีชีวิตรอดอะนะเราก็มองอย่างนี้ว่าถ้าเขายังอยู่กับลูกกับเมียเนี่ยปกติเนี่ยหาทางรักษาหรือประคบประหงมประคับประคองกันไปเนี่ยก็คงจะได้สุดท้ายบทสรุปจะเป็นยังไงก็อีกเรื่องนึงแต่พอตัวละครโดนจับโยนลงไปในห้องใต้ดินเนี่ยมันกลายเป็นว่าตัวละครตัวเนี้ยพอเนี่ยเหมือนกับว่าโดนทิ้งให้โดดเดี่ยวและมีแค่ตัวตนของตัวเองเท่านั้นจิตใต้สำนึกจิตวิญญาณสัญชาตญาณต่างๆนี่แหละที่จะเป็นสิ่งหล่อเลี้ยงเขาให้เขาทบทวนทั้งชีวิตของตัวเองอ่ะมันกลายเป็นว่าหนังเนี่ยพยายามจะเจาะเข้าไปในแนวความคิดของตัวละครตัวนี้มากขึ้นว่าเขาจะทำยังไงตอนนี้คือสถานะเนี่ยมันยากมากเลยที่จะมีชีวิตรอดแค่สิ่งเล็กๆน้อยๆแมงมุมตัวเดียวที่เคยไม่มีพิษไม่มีภัยก็กลายเป็นอันตรายได้อะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งเขาควบคุมอะไรไม่ได้เลยอยู่ตรงนั้นแล้วแรงใจคืออะไร การที่เขาไม่ยอมแพ้พูดง่ายๆว่าถ้าเขาปลงตกเมื่อไหร่หรือยอมแพ้ทิ้งจิตวิญญาณของความเอาตัวรอดเนี่ยก็ตายได้ง่ายๆเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เขาโดนลดสถานะมาเป็นแค่ล่างสุดของบ่วงโซ่อาหารน่ะเขาไม่ได้เป็นผู้ควบคุมอะไรเลยอะไรเงี้ยนะก็เลยมองว่านี่คือสถานการณ์ที่ทำให้ตัวละครต้องคิดต้องเรียนรู้ต้องพยายามทำความเข้าใจกับตัวเองนะคือจังหวะนั้นตัวละครไม่ได้หาคำตอบแล้วด้วยซ้ำไปว่าทำไมเขาถึงตัวเล็กลงแต่ว่ามานั่งคิดทบทวนว่าเขาเป็นใครในสังคมในชีวิตครอบครัวถ้าไม่มีใครเห็นเราแล้วเนี่ยเราจะกลายเป็นอะไรไปได้อะไรเงี้ยนะการสูญหายไปของเขาเนี่ยมันกระทบต่อคนอื่นยังไงบ้างซึ่งไม่เห็นภาพนะให้เห็นแค่แนวความคิดของตัวละครเท่านั้นการจะยอมรับความเป็นจริงตรงนี้ได้ไหมนี่แหละคือบทสรุปที่แท้จริงของตัวละครตัวนี้นะซึ่งยิ่งหนังดำเนินไปเรื่อยๆเนี่ยมันยิ่งเจาะลึกเรื่องของตัวตนเรื่องของจิตวิญญาณมากกว่าจะเน้นเรื่องการผจญภัยด้วยซ้ำไปวิธีการเล่าเรื่องของหนังเนี่ยมันก็เลยเหมือนเป็นกราฟที่ดิ่งลงนะก็คือช่วงแรกๆเนี่ยโชว์ภาพความตื่นตาตื่นใจงานเทคนิคความตื่นเต้นเอาตัวรอดช่วงแรกเยอะเหมือนกันนะช่วงหลังเนี่ยมันก็มีปลาปลายนั่นแหละนะไอ้เรื่องความเป็นแอคชั่นผจญภัยเนี่ยนะแต่ว่าหนังมันเหมือนจะไปโฟกัสที่ความคิดของตัวละครมากขึ้นเรื่อยๆ take time ให้ตัวละครนั่งวิเคราะห์ตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆความตื่นเต้นความแอคชั่นเลยน้อยลงมากๆเลยนะส่วนนี้น่าจะเป็นส่วนที่ทำให้คนดูรู้สึกหงุดหงิดได้เหมือนกันแต่ถ้าใครที่ชอบด้านความหมายก็อาจจะชอบมากขึ้นแต่ใครที่คาดหวังแอคชั่นก็อาจจะหงุดหงิดได้พอสรุปโดยรวมแล้วมันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นตัวละครตัวนี้มันไม่ใช่เป็นบทพิสูจน์ของการเอาชนะธรรมชาติไม่ใช่บทพิสูจน์ของการผจญภัยเอาชนะอุปสรรคที่คุณไม่เข้าใจนะหรือเอาชนะโชคชะตาที่มันประหลาดอยู่ๆก็เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะมันไม่ใช่แบบนั้นเลยแต่มันคือการทำความเข้าใจมากกว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ยเมื่อคุณแก้ไขอะไรไม่ได้เมื่อไม่มีใครช่วยคุณได้เนี่ยคุณต้องทำความเข้าใจกับมันเท่านั้นน่ะนี่แหละที่รู้สึกว่าเป็น message สำคัญที่สุดท้ายแล้วถ้าคนดูได้รับ message เนี้ยก็มองว่าจะรู้สึกดีกับหนังนะเพราะว่าพอดูจนจบปุ๊บเนี่ยพอได้ message อ่ะมันถึงจะเข้าใจหนังไงตอนนั่งดูเนี่ยไม่รู้ดิคาดหวังอะไรอ่ะคาดหวังแอคชั่นผจญภัยมากขึ้นกว่าเดิมไหมคาดหวังดราม่าไปเลยไหมซึ่งการคาดหวังนี่แหละอาจจะทำให้รู้สึกสับสนได้ว่าตกลงแล้วหนังเนี่ยอารมณ์ร่วมของมันคืออะไรนะแต่ว่าพอเราได้แนวความคิดที่ไม่รู้ถูกต้องหรือเปล่านะอันนี้เราก็พยายามจะวิเคราะห์ตามที่เราเข้าใจเองแล้วกันนะแต่ว่าไอ้มุมมองแบบเนี้ยมันกลายเป็นว่าสิ่งที่เราได้เนี่ยมันเป็นคำตอบที่ดี ที่ทำให้รู้สึกโอเครู้สึกชอบกับหนังมันมากขึ้นตอนแรกอาจจะหงุดหงิดแต่พอนั่งคิดตามเนี่ยกลายเป็นไอเดียที่ดีที่เอาสิ่งที่เป็นนามธรรมมากๆอ่ะแนวคิดจิตใต้สำนึกอะไรต่างๆนานาเนี่ยการวิเคราะห์ตัวเองการยอมรับตัวตนเนี่ยซึ่งมันเป็นแนวความคิดที่ยากมากเลยแต่ว่าแปลงสภาพของคำเหล่านั้นน่ะให้กลายเป็น รูปธรรมขึ้นมา การย่อตัวลงเล็กลง การผจญภัย การเอาตัวรอด การที่จะต้องวิเคราะห์ตัวเอง ยอมรับตัวตนเนี่ย มันเห็นภาพขึ้นมาว่าไอแนวคิดที่เหมือนจะอยู่ในหัวไม่รู้จะเป็นภาพยังไงเนี่ย หนังเรื่องนี้มันทำได้แล้วกันให้เห็นเป็นภาพขึ้นมานะ คือไอ้ช่วงผจญภัยเนี่ยเราก็ยังแอบคิดเลยนะว่าตัวหนังเองเนี่ยมันคล้ายๆ Cast Away มากๆเลยนะ ก็คือพอตัวละครไปติดอยู่ในห้องใต้ดินเนี่ยนะ มันก็เลยกลายเป็นการเอาตัวรอดที่ผสมผสานระหว่างไหวพริบกับวิธีการนำเสนอที่ให้เห็นว่าตัวละครมันพยายามที่จะค้นหาสิ่งต่างๆมาสร้างประโยชน์ให้ตัวเอง เหมือน Cast Away เลย แต่ว่ามันมีสัดส่วนตรงนั้นน้อยละกันนะ Cast Away เนี่ยจริงๆ part ที่มันเปรียบเปรยปรัชญาชีวิตเนี่ยมันก็มีไง แต่ว่าส่วนที่เป็นปรัชญาชีวิตเนี่ยนะหรือเป็น message ที่มันลึกซึ้งเนี่ยมันน้อยคือ message ดีปรัชญาดี แต่หยอดไว้เป็นบทสรุป หยอดไว้เป็นจุดพลิกผันของตัวละครเท่านั้น ไม่ได้ใส่ทั้งเรื่อง ตัวเนื้อเรื่องเองเนี่ยการดำเนินเรื่องกลายเป็นการเอาชีวิตรอดที่ทำให้คนดูสนุกไปกับกิมมิคต่างๆ ที่โยนใส่ให้ทอมแฮงค์ต้องแก้ปัญหาในท้องเรื่องอะนะ แต่ทีนี้สำหรับ Shrinking Man เนี่ยปรัชญาเลยตลอดทั้งเรื่องเลย คุณจะผจญภัยคุณจะสู้กับแมงมุม มันก็เป็นการเปรียบเลยตลอดเวลาไม่ได้ให้เวลาให้คนดูหลุดไปกับการผจญภัยต่อสู้สนุกสนานอะไรขนาดนั้นหรอก แต่ว่าทุกครั้งที่มันมีเหตุการณ์ที่ต้องเอาตัวรอดเกิดขึ้นเนี่ย มันก็มีเวลาให้ตัวละครเนี่ยต้องพินิจพิเคราะห์ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยมันคืออะไร มันให้คำตอบอะไรกับตัวตนเขามากกว่าที่จะไหลลื่นไปกับฉากแอคชั่นนะ นี่ก็คือส่วนที่ทำให้หนังเรื่องนี้มันแตกต่างจากหนังเอาตัวรอดทั่วๆไปแล้วกัน ซึ่งเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะ ข้อดีก็คือถ้าคุณชอบ message คุณก็จะซึมซับได้สนุก แต่ถ้าคุณคาดหวังความตื่นเต้นแล้วอาจจะแบบไปตบสรุปสุดท้ายอะไรก็ตามเนี่ย คุณก็จะรู้สึกว่าหนังมันอาจจะย้วยไปหน่อย นิ่งไปหน่อย เนิบไปหน่อย ก็อาจจะเบื่อได้แล้วกัน แต่ถ้าชอบ message นี่คือหนังที่มีสิ่งเหล่านั้นมากกว่าภาพลักษณ์ภายนอกแล้วกันนะ นักแสดงเองพระเอกเนี่ยพอเนี่ยก็สมราคากับการที่เขาเป็นนักแสดงในรางวัลออสการ์มาก่อน เพราะว่าหนังเรื่องนี้คือเน้นหนักที่การแสดงอารมณ์เยอะมาก ไม่ใช่พระเอกแอคชั่น ไม่ใช่พระเอกหนังผจญภัยอ่ะ แต่มันคือสุดท้ายแล้วหนังดราม่าวิเคราะห์จิตใจไง มันก็เลยอาศัยการแสดงของตัวละครตัวนี้แหละ ที่บอกเล่าเรื่องราวความรู้สึกแนวคิดต่างๆ ที่เขาต้องเผชิญอยู่นะ ก็กลายเป็นองค์ประกอบที่ดีของหนังเรื่องนี้ที่ได้นักแสดงระดับนี้มาแล้วกัน
ให้คะแนนหน่อย
ถือว่าชอบนะเรื่องนี้เซอร์ไพรส์เหมือนกัน เพราะว่าตอนเริ่มดูเนี่ยใช้คำว่าหงุดหงิดได้เลย แต่เข้าใจอยู่แล้วว่าหนังฝรั่งเศสเนี่ยจะไม่เล่าแบบตรงๆ ไม่เล่าตรงไปตรงมาแน่นอนนะแต่ไม่คิดว่ามันจะมาแนวนี้เหมือนกันนะ คือหน้าฉากมันดูเป็นหนังตลาดทั่วไปอะที่น่าจะสนุกได้ง่ายๆ แต่พอเข้าไปดูจริงๆแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่านี่แหละสไตล์ของหนังฝรั่งเศส สไตล์ของหนังยุโรปแบบชัดเจนมาก คือ งานเทคนิคอะไรพวกนี้เป็นแค่การหลอกล่อเท่านั้นเลย แต่ว่า message ต่างหากที่เป็นสิ่งที่เหมือนเขาจะโฟกัส เหมือนเขาจะขยี้ตรงนั้นมากกว่าที่จะโชว์งานเทคนิคด้วยซ้ำไป แต่สำหรับหนังเรื่องนี้นะ งานเทคนิคก็ไม่ได้มีอะไรตินะ เทคนิคงาน ซี จี สร้างแมงมุมสร้างห้อง การย่อส่วนที่เล็กลงเรื่อยๆเนี่ย มันทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น มันทำได้ดีด้วย มันทำได้เนียนตา ไม่ได้รู้สึกเป็น ซี จี ขนาดนั้น ก็มีบางซีนบางฉากแหละที่มันดูแปลกๆ แต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่างานเทคนิคถือว่าดูดีเลย ถือว่าโอเค แต่มีข้อแม้ว่ามันไม่ได้ดูง่ายขนาดนั้น เรารู้สึกว่าถ้าคุณไม่อิน ไม่รู้สึกกับ message ที่มันเล่า มันคือหนังอะไรก็ไม่รู้เลยนะ มันก็จะน่าเบื่อนิดนึง แต่ถ้าใครที่สามารถสัมผัส หรืออาจจะตกตะกอนประเด็นอื่น มากกว่าที่เราคิดก็อาจจะชอบไปอีกแบบนึงเลยก็ได้นะ แต่สำหรับเรารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราตกตะกอนได้เนี่ย มันก็เป็นคำตอบที่ดีที่ทำให้เราชอบ message เหล่านั้นละกัน มาถึงจังหวะหนึ่งของชีวิต เมื่อตัวตนหายไป พลังอำนาจที่ตัวเองเคยมี ความสามารถที่ตัวเองเคยมีหดหายไป ก็ไม่ต่างกันกับที่โดนย่อส่วน โดยที่คุณไม่สามารถหาเหตุผลได้ ไม่สามารถทำความเข้าใจได้ เหมือนคนที่เฟลมากๆอ่ะ คุณไม่มีแรงใจที่จะต่อสู้กับอะไรก็ตามที่ถาโถมเข้ามาหาตัวคุณน่ะ จากที่คุณเคยเห็นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในระดับสายตา คุณควบคุมได้เนี่ย กลายเป็นว่าทุกอย่างมันดูใหญ่ขึ้น ปัญหาใหญ่ขึ้น ปัญหาที่คุณแก้ได้ กลายเป็นอุปสรรคที่ใหญ่มาก จนคุณไม่สามารถก้าวผ่านไปได้เลยเนี่ย ไม่ต่างกันกับการที่โดนย่อส่วนละกัน ซึ่งไอเดียนี้เรารู้สึกเราซื้อมากและเราประทับใจกับมันมากละกันนะ สุดท้ายความรู้สึกที่ดูหนังจบก็เลยชอบกับวิธีการการนำเสนอเรื่องราวเหล่านั้นละกัน ก็ขอให้ที่ เจ็ดจุดห้า คะแนนครับ
อ่ะ ทั้งหมดทั้งมวลพูดถึง Shrinking Man ใครคิดเห็นยังไงชอบไม่ชอบบอกเราได้ทั้งสองช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook แล้วก็ YouTube Search ดี โอ ซี Doc ตามด้วยคำว่าหนังก็จะเจอพวกเรานะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจับการแจ้งเตือนเวลา Doc หนังอัพคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ